แล้วก็รับปากว่าเขาจะไม่พูดจาแบบนั้นกับพี่สาวเธออีก ฉะนั้นก็อย่าได้มีเรื่องกันอีก ไอ้เด็กนั่นมันไม่มีอะไรเลย แต่มันก็ทำแกเจ็บซะขนาดนี้
ช็อกโก้เมนโทอมแล้วฟิน เต็มรสช็อกโกแลต และฟินให้สุดกับรสใหม่ Salted Caramel ฟินได้แบบไม่มีน้ำตาลช็อกโก้เมนโทเม็ดอมอารมณ์ช็อกโกแลตจาก Fisherman's Friend
ถ้าให้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง อยากทำอะไร
ก็มีสิ่งที่อยากทำนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้เหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าอ่ะ
อยากกลับไปกินกับข้าวฝีมือแม่ค่ะ
อย่างงาน interior ที่เราทำอยู่มันก็สนุกท้าทายดี แต่ว่ามันก็มีอีกอย่างที่เราก็อยากจะทำด้วยเหมือนกัน
จะดีแค่ไหนถ้าได้ทำในสิ่งที่ชอบ ไม่ว่าจะชอบชีวิตแบบไหน ประกัน FWD ดูแลให้ Celebrate Living
เซอร์ไพรส์แต่นี่เซอร์ไพรส์กว่าแผ่นเปียก Magiclean Wiper ฉ่ำขึ้น 50% clean เก่งขึ้น clean ไวเซอร์ไพรส์กว่า
สะอาดล้ำมีอนามัยทั่วไทย
Magiclean
บางทีก็อยากให้เขาได้ทานอาหารดีๆ ลงมือเลย มีคนอร์ซุปก้อน หอมกลิ่นหมูเพิ่มขึ้น ผสานกลิ่นเครื่องเทศ 4 ชนิด ให้แกงจืดหอมอร่อยกลมกล่อม
อร่อย
คนอร์
สมูโต
อยากผิวสวย มุกดาเลือกเจลอโล
สมูโต
ให้ผิวดูชุ่มชื้น ด้วยวิตามินอ e และสารสกัดเมือกหอยทากอ่อนโยน ซึมซาบไว ช่วยฟื้นบำรุงผิวสวย ผิวดูสุขภาพดี
ครีมซองใช้ดี ต้อง
สมูโต
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก
ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ผมใช้แล้วช่วยลดกลิ่นปากได้จริงครับซอส Original คุณภาพดีเกินราคา ผมท้าลอง
เพราะการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ใหม่ S26 Gold Star มี L-ทริปโตเฟน
แม่คะ
S26 Gold Star ใหม่
L-ทริปโตเฟน
รักครั้งแรก ครีมนุ่ม กลิ่นวานิลาหอมหวาน ราดซอสช็อกโกแลต โรยด้วยถั่วเต็มๆในคนกรุบกรอบ เริ่มต้นด้วยไหลและลงตัวกับคอนเนตโต้ ครีมนุ่มกรุบกรอบ
อยู่ ใต้ฟ้าใต้หล้าเดียวกัน
สนับสนุนโดยบีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย ยำยำสูตรเด็ด เส้นใหญ่เหนียวนุ่ม แซ่บซีดโดนใจ